เพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยนับดูว่า6ตัวถึงไหมเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
มีปลาด้วยน้องฟาเรีย ไหนอะลูก
คนมาวันนี้นะคะ พบกับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่ วันนี้นะคะ หนูอะไก่หนูโตหมดแล้วมี1 1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4แล้วก็ 5 6 6ค่ะ
โอ้ 6ตัวเหรอคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยนับดูว่า6ตัวถึงไหมเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนับดูว่าไก่น้องฟาเรีย6ตัวถึงหรือเปล่าเนาะอย่าเข้าไปใกล้น้องเดี๋ยวมันตกใจค่ะลูกน้องฟาเรียถอยมาอีกค่ะ
2 3 4ไม่ได้1 2 3นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ค่ะ
อ๋อ 20เลยเหรอคะโอ้โหเยอะจังเลยไก่น้องฟาเรีย อันนี้น้องฟาเรียเลี้ยงไว้นานหรือยังอะคะไก่น้องฟาเรียเนี่ย
แล้วค่ะ
เลี้ยงไว้นานแล้วเหรอตอนนี้น้องฟาเรียก็ปล่อยออกอยู่ข้างนอกเนาะให้เขาอยู่กับแบบธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องฟาเรียช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยเลยว่าน้องฟาเรียเลี้ยงไก่นี้เนี่ยเปลืองอาหารหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
น้องฟาเรียมาให้อาหารทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
หันหน้ามาหากล้องหน่อยล่ะ ก็น้องฟาเรียมาให้อาหารทุกวันเลยเหรอน้องฟาเรียมาเคยคะ เอาน้องฟาเรียทำอะไรครับ
ออกร่างกาย
โอ้น้องฟาเรียออกกำลังกายทุกคนดูนะโอ้โห
มันหนักมากแต่ว่าหนูถือได้
แข็งแรงมากเลยน้องฟาเรียระวังด้วยนะลูก โอ้โหตั้งเลยค่ะดูน้องฟาเรียเป็นหินนะครับไม่ใช่ธรรมดานะมันเป็นอิฐที่เขาเอาสร้างบ้านใช่ไหมน้องฟาเรีย แล้วน้องฟาเรียออกกำลังกายกับอิฐนี่ร่างถึงหุ่นถึงได้หุ่นดีขนาดนี้ค่ะ <laughs> วันนี้น้องฟาเรียแค่พาทุกคนมาดูไก่น้องฟาเรียใช่ไหมคะไก่น้องฟาเรียเป็นไก่ป่าลูกผสมเนาะน้องฟาเรียเนาะ
ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูไก่เยอะๆเนี่ยก็ น้องฟาเรียไปทำอะไรคะตรงนั้นคะ น้องฟาเรียไปทำอะไรคะตรงนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูสระน้ำเหรอ
เดี๋ยวชื่อแป๊บ
อีปลัดน้ำลงเดียวลูกปลาเทื่อไปเทื่อไปไปละไป
ไม่ต้องเล่เลย
น้องฟาเรียขี้โมโหนะครับน้องฟาเรียก็เป็นคนขี้งอนนะครับเอาแต่ใจขี้โมโหนะครับ
เฮ้ยป้า
มีปลาด้วยน้องฟาเรีย ไหนอะลูก
ไปแล้วค่ะ
อ๋อไปแล้วเหรอ
สนามนี่
โอ้ยน้ำใสนะแต่ว่าข้างใต้เป็นในนั่นเนาะอาบไม่ได้เนาะ
อะไรอ่ะ
ปกติน้องฟาเรียจะอาบน้ำตรงนี้เลยเนาะเราต้องดูดน้ำก่อนแล้วก็ชักน้ำเข้ามาใหม่เนาะถึงจะอาบได้เนาะ
แล้วก็กวาตรงนั้นด้วย
โอ้ น้องฟาเรียไปอยู่ที่ร่มดีกว่าไปแดดมันร้อนเหลือเกินลูกเดี๋ยวป๊าป๊าขอล้างมือหน่อยนะ
ทุกคน ดูว่าหนูแข็งแรงว่าหนูผอมรู้ว่าหนู อ้วน
ผอมหรือว่าอ้วนให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าน้องฟาเรียผอมหรืออ้วนเนาะอุ้ยเซ็กซี่เอ้ยอย่าดึงเสื้อขึ้นอย่าดึงเสื้อขึ้นลูกแหมโป๊ะโป๊ะ โอเคค่ะ
เข้าบ้านกัน
เข้าบ้านกันโอเคค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้หนูขอดูก่อนให้ ขอดูก่อนนะ